BoxRec ยกน็อกเอาท์เหนือวันเฮง เว็บไซต์มวยชั้นนำของโลก BoxRec ยกย่องน็อกเอาท์ CP เฟสมาร์กแชมป์โลกสมาคมมวยโลก WBA รุ่นมินิมัมเวทคือนักชกที่เก่งที่สุดในพิกัดมินิมัมเวทข้ามหน้าข้ามตาวันเฮงไก่ย่าง 5 ดาวยิม แชมป์โลกสภามวยโลก WBC แบบพลิกโผสุดๆ เพราะทั่วไปแล้ว รวมทั้งแฟนมวยชาวไทย ก็คิดว่าตำแหน่งนี้คงไม่มีใครมาแย่งวันเฮงได้แน่นอน จากผลงานที่ผ่านมา ซึ่งผู้สันทัดกรณีให้ความคิดเห็นว่า ถึงแม้น็อกเอาท์จะมีสถิติที่น้อยคือ ชนะ 16 ครั้ง น็อก 7 ครั้ง ไม่เคยแพ้หรือเสมอกับใคร มีเปอร์เซ็นต์ชนะน็อก 44%ชกกับนักชกมีชื่อเสียงมากมาย แต่แตกต่างจากวันเฮงที่มีสถิติการชก ชนะ 49 ครั้ง น็อก 17 ครั้ง ไม่เคยแพ้หรือเสมอกับใคร แต่มีเปอร์เซ็นต์ชนะน็อกเพียงแค่ 35%เท่านั้น โดยปัจจุบันน็อกเอาท์ป้องกันแชมป์ไปแล้วทั้งหมด 3 ครั้ง และกำลังจะป้องกันแชมป์ครั้งที่ 4 กับโตโต้แลนโล ชาวฟิลิปปินส์อายุ 22 ปี สถิติการชก ชนะ 10 ครั้ง น็อก 2 ครั้ง แพ้ 1 ครั้ง เสมอ 2 ครั้ง ในวันที่ 4 มีนาคมนี้ ช่อง 7 สีถ่ายทอดสดเวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไป